ค่ะก็ขอขอบคุณท่านสนเสกสรรนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะก็ ทุกท่านคงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยเรามีทั้งในมือถือแล้วก็ในส่วนของ พี ซี โน้ตบุ๊กนะคะเราก็มีกันทุกคน ในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะก็คือจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของ ไลน์ Meeting นะคะที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือในส่วนของ ไลน์ Meeting ซึ่งในส่วนของ ไลน์ Meeting เนี่ยจะสามารถเชิญผู้เข้าอบรม ทั้งในกลุ่มแล้วก็นอกกลุ่มจะสร้างกลุ่มไว้หรือไม่สร้างกลุ่มไว้ก็สามารถที่จะเชิญมาเข้าอบรมเข้าประชุมกับเราได้นะคะซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกับการวิดีโอคอลที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าในส่วนของการวิดีโอคอลเนี่ยก็คือจะใช้ได้เฉพาะ คนที่เราสร้างกลุ่มไว้ เท่านั้นนะคะ ลักษณะของ ไลน์ Meeting นะคะจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปคล้ายๆกล้องวิดีโอแบบนี้นะคะแล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง อันนี้คือไอคอนของ ไลน์ Meeting นะคะ ส่วนวิดีโอคอลก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ที่เราใช้กันซึ่งทั้งสองตัวฟังก์ชันภายในไม่ไม่แตกต่างเพียงแค่ใช้ การสร้างกลุ่มกับการที่ไม่ต้องสร้างกลุ่มก็ได้เท่านั้น เดี๋ยวเราลองมาเข้า วิธีการนะคะที่เราจะ ใช้ ไลน์ ไลน์ Meeting กันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ เวลาที่เราเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ อ่ะ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ถ้าเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะอ่าเราจะมาเจอสัญลักษณ์ ไลน์ Meeting อยู่ตรงนี้เลยก็คือ เอาเมาส์ไปชี้แล้วเราจะเจอคำว่าประชุมนะคะให้คลิกไปที่คำว่าประชุมได้เลยพอเราคลิกไปที่คำว่าประชุม เราจะมาเจอหน้าจอนี้นะคะขึ้นมาซึ่งอันดับแรกเราต้องสร้างการประชุมก่อนคลิกไปที่คำว่าสร้างการประชุม อ่าพอเราคลิกไปที่คำว่าสร้างการประชุมนะคะก็จะมาเจอหน้าจอนี้ซึ่ง หน้าจอนี้นะคะจะมีเขียนว่าการประชุมของเราใช้ชื่อไลน์ว่าอะไรก็จะขึ้นชื่อของคนนั้นซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขห้องอบรมห้องประชุมห้องเรียนของเราเนี่ยเป็นชื่ออื่นได้โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปดินสอตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อห้องของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะคะสน.จะขอใช้เป็นชื่อว่าทดสอบทดทดสอบนะคะจะใช้ชื่อว่าทดสอบซึ่งการพิมพ์ตั้งชื่อห้องเนี่ยใช้อักขระได้ไม่เกินห้าสิบตัวอักษรนะคะพอเราตั้งชื่อห้องของเราเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกค่ะ ชื่อห้องของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นชื่อว่าทดสอบนะคะ อ่าต่อมาด้านล่างที่เห็นว่า เอช ที ที พี ตัวนี้นะคะอ่าก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ของลิงก์นะคะที่เราจะเชิญเพื่อนเข้าในห้องประชุมของเรา ถ้าเราต้องการที่จะเชิญเพื่อนด้วยลิงก์เราก็ใช้คำว่าคัดลอกลิงก์นะคะกดไปที่คำว่าคัดลอกลิงก์แล้วส่งให้เพื่อนอ่าที่อยู่ในไลน์ของเราได้หรือเราจะส่งผ่านทาง inbox ทางไหนก็ได้ให้เขากดเข้ามาในห้องของเรา หรือเราจะใช้วิธีการเชิญเพื่อนที่อยู่ในไลน์ของเรานะคะเราก็กดเลือกได้เลย นะคะเช่น กดเลือกชื่อมันก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พอเรากดเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าแชร์อยู่ทางด้านล่าง เราก็กดคำว่าแชร์นะคะ อ้าวขอโทษเดี๋ยวนะก็กดคำว่าแชร์ พอเรากดคำว่าแชร์จะมีข้อความส่งไปยังเพื่อนของเรานะคะจะมีข้อความส่งไปยังเพื่อนของเราพอส่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มการประชุมนะคะ ก็คือกดที่คำว่าเริ่ม พอเรากดที่คำว่าเริ่มนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งพอดีใช้สองโปรแกรมซ้อนกัน จะให้ดูว่าพอเรากดที่คำว่าเริ่มแล้วเนี่ย อ่ะ พอเรากดที่คำว่าเริ่มนะคะก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาซึ่ง อ่าเราจะใช้วิธีการปิดกล้องไว้ก่อนนะคะปิดกล้องไว้ก่อน แล้วเราก็กดที่คำว่าเข้าร่วมนะคะ ตกลง อ่ะตรงนี้ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอของการประชุมแล้วนะคะซึ่ง ในการที่เราจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะเราจะต้องเตรียมงานไว้ก่อนเราจะ นำเสนออะไรเช่นนำเสนอใบงานหรือนำเสนอ YouTube นะคะเราจะต้องเตรียมไว้ทั้งหมดก่อน
นี่เมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยว
ลองเปิด
ขออนุญาตเตรียมงานแป๊บหนึ่ง ลองลองออกก่อนนะคะอ่าเราก็ต้องเปิดงานขึ้นมาก่อนเช่นสนจะนำเสนอใบงานใบนี้แล้วก็เตรียม YouTube ไว้นะคะเราก็จะเข้าห้องประชุมของเรา กดเริ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ปิดกล้องแล้วเราก็เข้านะคะเข้าร่วม อ่ะคราวนี้นะคะในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะพอเข้ามาจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆอ่าตรงนี้จะเป็นการเลือกพื้นหลังเลือกอ่าหน้าจอแต่เมื่อกี้เราไม่ได้เปิดกล้องไว้เราก็เลยไม่สามารถที่จะเลือกได้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เราสามารถเลือกได้ ปิดเปิดไมค์นะคะ ตรงนี้เราสามารถปิดเปิดไมค์ปิดเปิดกล้อง แล้วก็มีแชร์หน้าจอ แล้วก็มีแชทนะคะ ที่สามารถที่จะพิมพ์ข้อความคุยกัน ระหว่างที่มีการประชุมมีการอบรม เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคนอื่นนะคะ ฟังก์ชันที่อยากจะนำเสนอมากก็คือเป็นเรื่องของการแชร์หน้าจอนะคะ เช่นการแชร์ YouTube ถ้าเราต้องการที่จะสอนนักเรียนโดยนำเสนอผ่าน YouTube นะคะ ให้ลองคลิกที่แชร์ หน้าจอแล้วก็ไปที่คำว่า YouTube นะคะ พอกดที่คำว่า YouTube อ่าเราจะต้องนำลิงก์เข้ามาใส่ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิด YouTube ไปแล้วเนี่ย ลิงก์เราจะขึ้นอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ แล้วไปคลิกที่คำว่าเปิด
สวัสดีครับคณาจารย์และผู้สนใจการสอนออนไลน์ทุกๆท่านนะครับ
เสียงออกไหม
ผมอาจารย์เอิญสุริยฉาย
อ่า ในส่วนนี้ก็คือ
จากภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ
เป็นการที่เราสามารถที่จะนำเสนอผ่านไลน์ได้นะคะ
วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสาธิตวิ
อ่ะต่อมาปิดผิดอัน สองโปรแกรมซ้อนกันจะสับสนนิดนึง อ่ะต่อมานะคะ ก็มาในส่วนของ เดี๋ยวนะคะ มาในส่วนของการแชร์หน้าจอ มาในส่วนของการแชร์หน้าจอนะคะ พอดีสองโปรแกรมซ้อนกัน อ่ะคราวนี้ถ้าเราจะนำเสนอเป็นใบงานบ้างล่ะนะคะ เราก็มาเลือกใบงานที่เราเปิดทิ้งไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็กดที่คำว่าแชร์นะคะ ใบงานของเราก็จะขึ้นมา อยู่ทางด้านหลังนี่ใบงานของเรา เราก็สามารถที่จะนำเสนอใบงานของเราได้นะคะ ซึ่งในการที่ใช้ใบงานตัวนี้เราสามารถที่จะมีฟังก์ชันอีกก็คือเป็นรูปเครื่องมือนะคะ มีดินสอ ที่สามารถที่จะเขียนได้นะคะ ดอกไม้สามดอกเราก็เขียนเลขสามลงไปแบบนี้ได้นะคะ เราสามารถที่จะนำเสนอเป็นแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ ไลน์ให้เรามานะคะ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการสอน เพราะว่าในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ย เราสามารถใช้ได้ทั้งในมือถือและในโน้ตบุ๊ก พี ซี ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านใดมีข้อสงสัยในฟังก์ชันใด ของ ไลน์ นะคะ เราสามารถที่จะคุยกันผ่านทาง แชทได้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านสอน.